อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนแฟนๆมาที่ศาลายาจังหวัดนครปฐมร้านนี้บอกเลยนะครับบรรยากาศเลิศมากกินเตี๋ยวชมทุ่งศาลายาจังหวัดนครปฐมนะคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวของเราไม่ได้มีเพียงก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีอาหารหลากหลายนะคะ มีไทย มีอีสานด้วยค่ะ
กินเตี๋ยวชมทุ่งศาลายาอร่อยเลิศ เรามาคุยกับเจ้าของร้านสาวสวยของเราคุณณริศราจันต้นเก๋สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่นชมในไอเดียจริงๆเลยนั่งกินสบายๆอากาศแบบหายใจออกซิเจนและชมทุ่งไปด้วยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวฟังจากน้องเก๋จ้ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวของเราเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว feel คาเฟ่นะคะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ มีหลากหลายโซนให้เลือกนะคะ จะมีอาคารที่ติดริมทุ่งนา แล้วก็มีซุ้มส่วนตัวค่ะที่ติดริมน้ำ
แล้วเมนูที่มาทานกินเตี๋ยวชมทุ่งศาลายามีอะไรบ้างจ๊ะ
ค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟต้มยำทะเลน้ำข้นนะคะปรุงรสด้วยรสชาติจัดจ้านนะคะ
ค่ะ
จะมีกุ้ง
ค่ะ
มีปลาหมึก มีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็มีเส้นทั้งหมด 4 เส้นนะคะ
จานใหญ่บิ๊กบึ้มเลยคุณจะเอาต้มยำแบบไหนล่ะ
จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณนะคะ แล้วก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกจะมีทั้งหมูและเนื้อค่ะ
ไปต่อสิจ๊ะ
ค่ะ เป็นตำเจ้าสมุทรชมทุ่งนะคะจะมิกระหว่างทะเลกับลูกทุ่งนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นตำปลาร้านะคะ
ค่ะ
น้ำปลาร้าสูตรของทางร้านนะคะ ใส่กุ้ง ใส่ปลาหมึก แล้วก็ใส่ปู เคียงด้วยปลาแซลมอน แคบหมูค่ะ มีปลาชิงชัง แล้วก็มีหมูยอค่ะ
รวมกันอยู่ใน All in One ใบปลาช่อนเกยทุ่งสิ
ค่ะปลาช่อนเกยทุ่งของเราจะเป็นปลาช่อนนานะคะ คัดไซส์มา 1 กิโล ปรุงด้วยน้ำต้มยำนะคะ แล้วนำไปนึ่งละมุนมากค่ะ
สุกกำลังงามและเป็นปลาช่อนนาสุดยอดมากไปต่อ
ไข่ตุ๋นหม้อไฟลาวาค่ะไข่สดนำไปนึ่ง
ค่ะ
on top ด้วยกุ้งสดปลาหมึกสดค่ะ โรยด้วยกระเทียมเจียว
มีทั้งกุ้งปลาหมึกตุ๋นดีมากมันลาว่าจริงๆไปห่อหมกหน่อยสิจ๊ะ
ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนนะคะ ของเราจะใช้มะพร้าวนะคะ ที่มาจากสามพราน มีกุ้ง ปลากระพง แล้วก็ปลาหมึกนะคะ
ทำสดใหม่ลูกต่อลูกร้านเปิดกี่โมงจ๊ะ
ค่ะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มค่ะ
และที่สำคัญที่สุดที่นี่คุณเอาสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วยเพราะเขาเป็น pet friendly วันนี้หรีดต้องขอการันตีกินเตี๋ยวชมทุ่งศาลายาบนพื้นที่กว่า 5 ไร่ให้เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านกินเตี๋ยวชมทุ่ง สาขาศาลายา ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมถนนศาลายาภาษี ร้านอยู่ติดทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกาญจนบุรี โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้ากินเตี๋ยวชมทุ่งศาลายาเพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนน คุณจะสามารถแลกรับ
ส่วนลดค่าอาหาร 10% กินเตี๋ยวชมทุ่งศาลายา และกินเตี๋ยวชมทุ่งหทัยราษฎร์ 22 เมื่อทานที่ร้านนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
ค่ะ
31 มกราคม 2568 ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus วันนี้ต้องขอขอบคุณแฟนๆ รายการที่รับชมนะคะ ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ อร่อยเลิศกับผลิตรี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ